หากบุคคลนั้นตายไปในขณะที่ฌานยังไม่เสื่อม เดิมหน้าแห่งอรูปฌานนี้ก็จะทำให้บุคคลนั้น ได้ไปเกิดในอรูปภพ เป็นอรูปพรหมที่มีอายุขัยยืนยาวมากๆเช่นยาวนานเป็นหลายหมื่นมหากัปเลยทีเดียว โอ้ก็หมดเวลาในการสร้างบารมีไปยาว สิ้นยาวเลยนะ แต่การที่พระบรมโพธิสัตว์ไม่ไปเกิดเป็นอรูปพรหม ก็จะทำให้ท่านต้องเสียเวลาในการสั่งสมบุญสร้างบารมี เพื่อที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต นั่นก็คือท่านจะไม่ไปเกิดในภพภูมิที่มีการเสวยสุขหรือทุกข์นานเกินไป จนทำให้ท่านขาดโอกาสในการสั่งสมบุญสร้างบารมี เป็นระยะเวลายาวนาน ไปตลอดทุกภพทุกชาติที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี เพราะการสร้างบารมีต้องสร้างด้วยกายมนุษย์หยาบเนี่ย เพราะฉะนั้นการมีกายมนุษย์หยาบอายุยืนยาวได้ ถือว่า มีค่ามากทีเดียว อานิสงส์วิเศษประการที่สิบแปด ได้แก่ท่านจะไม่ไปเกิดในจักรวาลอื่น ไม่เป็นมนุษย์ต่างดาวนะ หมายความว่าหลังจากที่ท่านได้รับพุทธพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้วเนี่ย ในภพชาติ ต่อไปที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี ท่านก็จะเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในจักรวาลเดียวเท่านั้น อย่างจักรวาลของเราที่เรียกว่ามงคลจักรวาลนี่นะ จะมีสำเนาของจักรวาลอีกหลายๆจักรวาล นับไม่ถ้วนเลย อนันตจักรวาลน่ะ เยอะแยะเลย ล้วนมีมนุษย์ทั้งสิ้น นี่เนาะ อันนั้น เรานับไม่ถ้วน ใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
อ่า ท่านจะไม่พลัดไปเกิดในจักรวาลอื่นอย่างแน่นอน เมื่อได้รับพุทธพยากรณ์แล้ว สร้างบารมีอยู่ในจักรวาลนั้น จนกระทั่งกำลังบุญบารมีทั้งสามสิบทัศของท่านเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ ท่านก็จะลงมาตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์หนึ่งในอนาคต บารมีสามสิบทัศก็ ตั้งแต่ขั้นปกติธรรมดา ขั้นกลางกระทั่งขั้นสูง อย่างละสิบอย่างละสิบ คือทำยิ่งยิ่งขึ้นใหม่อย่างนี้นะจ๊ะ นั่นก็คือท่านจะเกิดมาสร้างบารมีอยู่ในจักรวาลเดียวเท่านั้น ไปตลอดทุกภพทุกชาติที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี เพราะท่านจะต้องมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในจักรวาล นี้ นี่นะจ๊ะ แต่ที่เรารู้จักอนันตจักรวาลและแสงโกจักรวาล ก็เพราะท่านบอกนะ ไม่ใช่มีคนอื่นก็มาบอก เพราะท่านไปเห็นมานะ ว่าโอ้มีอนันตจักรวาล แปลว่าจักรวาลมีนับไม่ถ้วน ในจักรวาลที่เราอยู่นี้มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ จักรวาลอื่นๆก็ เช่นเดียวกัน นี่แหละจ้ะ แปลว่าสรรพสัตว์มี เยอะแยะนักขนาดเลย มากมายนะ นี่อนันตจักรวาลนี่นะ โอ้ ไปมาหาสู่กันได้ มนุษย์ต่างดาว ถ้าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ วับ อย่างนี้ไง ครูบาใหญ่ชอบชอบ แสงจักรวาลอนันตจักรวาลนี่เนาะ มันต้องเชื่อม นี่เนาะ แล้วมันน่าแต่ครูบาใหญ่คิดไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาจะถือสานะ แล้วก็อีกอย่างนี่โรงเรียนอนุบาลนะ ว่ามันมีก่อนหน้านี้ไหมนะ การที่จะมี จักรวาลต่างๆนี่เนาะ แล้วมันเป็นยังไงเนาะ นี่นะ เมื่อพระโพธิสัตว์ได้รับพุทธพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้ว นอกจากตัวท่านจะได้รับอานิสงส์พิเศษดังที่กล่าวมาแล้วนั้น คือการเป็นผู้ที่เข้าถึงอันไม่เข้าถึง ฐานะแห่งความอาภัพสิบแปดประการ อันนี้กำลังถามว่าลูกชายเช่น ยกตัวอย่างที่จะ ฐานะแห่งความอาภัพ
เช่นเกิดเป็นหญิงครับผม
อ่า โอ้โห นี่ นี่นะ อันนี้นะ และและลูกครึ่งอ่ะ
เป็นกระเทยก็เป็นความอาภัพครับ
ก็เป็นความอาภัพเนี่ย นี่นะ เป็นต้น เดี๋ยวหลังจะต้องเอามา ชี้แจงแสดงกันเนาะ ไม่ท่านจะเป็นผู้ไม่เข้าถึงฐานะแห่งความอาภัพสิบแปดประการ แล้วก็ยังมีอานิสงส์พิเศษอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นมาเพื่อ สนับสนุนการสร้างบารมีของพระโพธิสัตว์ โดยเฉพาะนั่นก็คือการทำอธิมุตตการกริยา หรือการอธิษฐานจิต แวบลงมาเกิดสร้างบารมีบนโลกมนุษย์ การทำอธิมุตตการกริยา นี่เราจะเห็นว่าก็จะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ มันที่ยากมาก ไม่ใช่ เพียงลงมาเลยไม่ใช่ นี่นะยากนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นใครสักคนในตั้งความปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ต้องศึกษาให้ดี ศึกษากว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ทำอย่างไร เพราะการตั้งความปรารถนานั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก เป็นจุดเริ่มต้นของพระโพธิสัตว์ ความเป็นพระโพธิสัตว์ จนกระทั่งก้าวไปสู่ความเป็นพระบรมโพธิสัตว์ อธิ มุตตการกริยา หมายความว่า เมื่อพระโพธิสัตว์ได้ไปเกิดเป็นเทวดาหรือได้ไปเกิดเป็นพรหมแล้ว หากท่านมีความเบื่อหน่าย ในการเสวยสุขอันเป็นทิพย์ เพราะมันก็สุขอย่างเดียวก็เบื่อเบื่อ แต่สร้างบารมีไม่ได้ คล้ายๆรวยก็รวยไปอย่างนั้นแต่ไม่ได้ใช้ตังค์ อย่างเงี้ย ถ้ามีความเบื่อหน่ายในการเสวยสุขอันเป็นทิพย์ เพราะปรารถนาจะลงมาเกิดเพื่อสร้างบารมีบนโลกมนุษย์ อยากลงมาเกิดเหลือเกิน ท่านก็สามารถทำได้นะ โดยการอธิษฐานจิตให้จุติลงมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ในทันที แม้ยังไม่หมดบุญ อย่างนี้เราจะเขาถึงเรียกว่าอธิมุตตการกิริยา อย่างนี้นะ สมมติหัวหน้าชั้นนี่ตั้งความปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นบรมบริษัท ไปเกิดอยู่บนพรหมโลกอย่างนี้ อายุยืนยาวบอกอ๋อ ไม่ไหวเลย นั่งก็ไม่ค่อยเมื่อยก็ไม่ชอบเลย มันโศกจังโอ้นี่ก็โศกนี่ก็โศกโศกจังเนี่ย แล้วเราจะได้บารมีมาจากไหนเนี่ย ไม่ได้เลยจะกินของเก่า อยากลงมาเกิดก็ แวบได้เนี่ย แต่ว่าการทำอธิมุตตการกริยานี้ไม่ใช่เป็นเรื่อง ทั่วๆไปแก่เหล่าเทวดาทั้งหลาย นี่นะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นพรหมองค์ไหนก็ได้ หรือเทวดาท่านใดก็ได้ก็ไม่ใช่นะจ๊ะต้องเฉพาะออลี่เลย เฉพาะนิยตโพธิสัตว์ คือผู้ที่ได้รับพุทธพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้ว นี่และได้ไปเกิดเป็นเทวดาอยู่ในชั้นสวรรค์ชั้นดุสิต อ่าทำไมมาดุสิต เท่านั้น เมื่อกี้นี้บอกพรหม มันยังไงอะจ๊ะ สามารถจะทำอธิมุตตการกริยานี้ได้โดยที่เทวดาเราอื่นทั่วไปจะไม่สามารถทำเฉกเช่นนี้ได้ ทนิยตโพธิสัตว์จะอยู่ชั้นดุสิต นั่นก็แปลว่าเฉพาะ อันนี้สิจ๊ะ หรืออันอื่นด้วย
ก็เฉพาะนิยตาโพธิสัตว์ที่อยู่ในดุสิตครับผม
จึงจะทำอธิมุตตการกริยาได้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
อันอย่างอื่นไม่ได้
ไม่ได้ครับผม
อนิยตะก็ยังไม่ได้
ยังครับผม
นี่นิยตะเนาะ คือ ผู้ที่รับพุทธพยากรณ์จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแน่นอนนี่นะจ๊ะ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อพระโพธิสัตว์ได้รับอานิสงส์พิเศษดังที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น ก็จะเป็นเครื่องยืนยันได้ว่า ความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของท่านใกล้เข้ามาทุกขณะ ตามระยะเวลาที่ท่านได้รับพุทธพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามทันไหมจ๊ะ ซึ่งอานิสงส์พิเศษทั้งหมด ดังที่กล่าวมาแล้วนั้น เราสามารถที่จะสรุปโดยย่อได้ดังต่อไปนี้คือ เมื่อพระโพธิสัตว์ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ท่านจะเกิดมาเป็นบุรุษเพศ หรือชายแมนแมน เพศชายแท้นะจ๊ะ ที่มีอวัยวะสมส่วนครบถ้วนทั้งสามสิบสองประการ อีกทั้งอวัยวะน้อยใหญ่ทั้งหมดก็สมบูรณ์แข็งแรง และสามารถได้ใช้งานประการสร้างบารมีได้เป็นอย่างดี ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ท่านเป็นผู้ที่มี รูปร่างลักษณะงดงามสมส่วนดูดี และเป็นที่ตั้งศรัทธาของผู้ที่ได้พบเห็น อีกทั้งยังทำให้ท่านสามารถที่จะสั่งสมบุญสร้างบารมีได้อย่างเต็มที่เต็มกำลัง ตามทันไหมจ๊ะ เมื่อพระโพธิสัตว์ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ท่าน นอกจากจะรูปงามแล้วยังเป็นผู้ที่มี สติปัญญาอันเลิศ และเป็นคนที่มีสัมมาทิฏฐิมาตั้งแต่เกิด จึงทำให้ท่านเป็นผู้ที่สามารถจะสอนตัวเองได้ บนพื้นฐานความเชื่อที่ถูกต้อง ตรงไปตามความเป็นจริง โดยที่ท่านจะเป็นผู้ที่มีความเชื่อใน เรื่องกฎแห่งกรรม คือเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ นรกสวรรค์โลกนี้โลกหน้าเป็นต้น อย่างนี้นะจ๊ะ โดยเหตุนี้เองจึงทำให้ท่านเป็นผู้ที่มีความคิดคำพูด และการกระทำที่ถูกต้องดีงาม และก็เป็นไปเพื่อการสร้างบารมีเท่านั้น เมื่อพระโพธิสัตว์ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ท่านก็จะเกิดในประเทศที่มีความ เจริญรุ่งเรืองด้วยศีลธรรม อีกทั้งท่านจะไปเกิดในตระกูลที่เป็นสัมมาทิฏฐิ แล้วก็มีฐานะร่ำรวย ซึ่งเป็นตระกูลที่ได้รับความเคารพนับถือของสังคมในยุคนั้นๆรวมทั้งบุคคลรอบข้างของท่านก็จะมีแต่บัณฑิตนักปราชญ์ ที่เป็นกัลยาณมิตร คอยชักชวนกันทำความดีอยู่ตลอดเวลา ด้วยเหตุนี้เอง จึงทำให้ท่านสามารถที่จะสั่งสมบุญ สร้างบารมีได้อย่างสะดวกสบาย และทำได้อย่างเต็มที่ เต็มกำลังโดยที่ท่านไม่ต้องมากังวลใจในเรื่องการหาทรัพย์ และความเข้าใจผิดของบุคคลรอบข้างเลยแม้แต่น้อย นี่เลยจ้าทำไมเราจำเป็นต้องรวยเนี่ย นี่เนาะ รวยแล้วมันอะไรมันก็รู้สึกเข้าท่านะ ไม่เชื่อลองไปรวยดูสิ นี่เนาะ ดีเหมือนกันเนาะ จงรวยจงรวยจงรวย จงเป็นผู้เป็นสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิ รวยแบบมิจฉาทิฏฐิไม่เอาเนาะ ต้องรวยแล้วก็ต้องเป็นสัมมาทิฏฐิด้วย มีสัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูกต้อง อย่างนี้สมควรรวย ถ้าหากว่าพระโพธิสัตว์จะต้องไปบังเกิดในภพภูมิอื่นโดยที่ท่านไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ท่านก็จะไม่ไปบังเกิดในภพภูมิที่ได้รับความทุกข์ยากลำบากจนเกินไป อีกทั้งท่านก็จะไม่ไปบังเกิดในภพภูมิที่มีการเสวยสุขอันเป็นทิพย์ยาวนานเกินไปอีกด้วย คือถ้าวิบากกรรมส่งผลให้ไปทุกข์ก็ไม่ทุกข์เกินไป หรือส่งผลให้ไปสุขก็ ไม่สุขเกินไปไม่ยาวเกินไปเนี่ย คือท่าน อยากจะลงมาสร้างบารมี ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ท่านสามารถที่จะสั่งสมบุญสร้างบารมีได้อย่างตลอดต่อเนื่อง โดยไม่ต้องเสียเวลาหรือขาดโอกาสในการสร้างบารมี เพราะเสวยสุขหรือทุกข์นานจนเกินไป ตามทันไหม เห็นไหมพอเราอยู่เป็นมนุษย์เนี่ยเราสร้างบารมีได้เต็มที่สะบั้นหันแหลกเลย และที่สำคัญพระโพธิสัตว์จะเป็นผู้ที่มี จิตใจฝักใฝ่ในการสร้างบารมีอย่างไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เราเปลี่ยนแปลงไหมจ๊ะ ในการสร้างบารมีเรามีความเปลี่ยนแปลงไหม มีวันไหม ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ดีมากจ้ะ อีกท่านท่านยังเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสั่งสมบุญ สร้างบารมีให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อจะมุ่งไปสู่เป้าหมาย ที่ท่านได้ตั้งความปรารถนาไว้ นั่นก็คือการตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต นี่เนาะ เมื่อเรามุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ว่าเราจะต้อง ไปถึงจุดหมายปลายทางทั้งทีม อย่างนี้นะจ๊ะ มีวันเปลี่ยนแปลงความคิดนี้ไหมจ๊ะ แน่หรือ จริงสิ ดีมาก <laughs> สำหรับการสั่งสมบุญสร้างบารมีเพื่อที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสร้างบารมีให้ครบถ้วนและเต็มเปี่ยมทุกประการ โดยที่จะขาดบารมีข้อใดข้อหนึ่งไปไม่ได้เลย หรือบารมีบางข้อจะขาดตกบกพร่อง ไปสักนิดก็ไม่ได้ นี่นะจ๊ะ บารมีสามสิบทัศต้องครบถ้วนบริบูรณ์ แต่ว่าไม่น่าจะต้องใช้เวลายาวนานขนาดนั้นนะ อันนี้อันนี้อันนี้ครูไม่ใหญ่ว่าเองนะ ไม่เกี่ยวกับตำรานะ แต่ว่าให้เอาตามตำรา อันนี้เป็นเรื่องตำรับ นี่ นี่เราก็ ว่ากันนี้นะ มันน่าจะมีวิธีการเนาะ ย่นย่อเวลา แทนที่จะยืดยาวกันเนาะ คือทำบุญจึกทิ้งอืม นี่เนาะ โอ้กว่าจะได้ ผ่านพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งห้าแสนกว่าพระองค์ ล้านกว่าพระองค์สองล้านกว่าพระองค์แล้วก็จะเกิดขึ้นมาสักพระองค์หนึ่งก็ มันสินานมาก นี่ มันที่น่าจะมีโน้ตฮาวตรงนี้นะ แต่ในการที่พระโพธิสัตว์จะทำมโนปณิธานในการที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้สำเร็จได้นั้น ท่านจึงจำเป็นที่จะต้องสร้างบารมีทั้งสามสิบทัศให้เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ และเมื่อบุญบารมี ทั้งสามสิบทัศของท่าน เต็มเปี่ยมบริบูรณ์แล้วนะท่านก็จะได้ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต ซึ่งเป็นบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกและจักรวาล ที่จะนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลายให้หลุดพ้นจากห้วงวัฏสงสาร แห่งความทุกข์ไปสู่ฝั่งพระนิพพานอันเป็นบรมสุขได้ที่ถ้าหากมี แสงโกจวาลหรืออนันตจักรวาล จักรวาลที่มีสำเนา นับไม่ถ้วนเงี้ย ก็แปลว่าต้องมีการมาเกิดขึ้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านับพระองค์ไม่ถ้วน เหมือนกันเนาะ น่าจะมีสักจักรวาลหนึ่งที่เกิดตรงกัน และจักรวาลนั้นได้รับพุทธวิทยากร จาก อ่า นี่เนาะ แล้วก็จักรวาลนั้นก็จะต้องผ่าน ห้าแสนเศษ ล้านเศษสองล้านเศษ ก็แปลว่าต้องมีเยอะแยะเลยเนี่ย เออนี่ไม่คิดไม่แปลกนี่คิดนี่เอาเนาะ นี่เนาะ นี่ จักรวาล เอคบกับครูไม่ใหญ่ชักเพี้ยนไปเรื่อยๆ <laughs> นี่นะ แต่มันน่าจะมีหัวขั้วนะ นี่เนาะ เออ เหมือนนิ้วมือเนี่ย ห้านิ้วมันก็ มันอ่านะเออนี่นะ แสงก็จะวันนันจะวันก็น่านะ เด็กเรียนอนุบาลจะไปถือสาครูไม่ใหญ่นะถือสาไม้ นี่นะไม่ถือนะ เมื่อบุญบารมีทั้งสามสิบท่านเต็มเปี่ยมบริบูรณ์แล้ว ท่านก็จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต แม้ถ้าตรัสรู้พร้อมกันทุกจักรวาลนี่นะ อ๋อ แล้วเรากราบอาราธนาเพราะท่านท่านต่างก็ต้องเห็นนะซึ่งกันและกัน แน่เลยนะ เพราะว่าแสงโกจวาลนาจวาลที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน ท่านเป็นคนตรัสใช่ไหมใช่ว่ามีแสงโกจวาลอาณาจักรวาล
ใช่ครับ ตัดเองครับผม
ก็แปลว่าท่านก็ต้องเห็น ทีนี้ท่านก็ต้องน่าจะเนาะหน้าหน้าเนี่ย เราจะได้นิมนต์มาทีเดียวทั้งหมดเลย <laughs> นี่เนาะ เอาวันไหนดีนะ ไอ้นั่นคุ้มครองอนันตจักรวาลแล้ว นี่นะ ได้ตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต ซึ่งเป็นบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกและจักรวาล ที่จะนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลายหลุดพ้นจากห้วงวัฏสงสาร แห่งความทุกข์ไปสู่ฝั่งพระนิพพานอันเป็นบรมสุขได้ ดังนั้นการสร้างบารมีของพระโพธิสัตว์แต่ละท่าน จะต้องใช้ความเพียรพยายามความตั้งใจ ที่มุ่งมั่นและมีความอดทนอย่างมาก ในการสร้างบารมี และที่สำคัญจะต้องประกอบด้วยธรรมที่จะทำให้ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกด้วย ส่วนธรรมนี้จะมีชื่อเรียกว่าอะไร และมีความสำคัญอย่างไรเนี่ย เราก็คงจะต้องติดตามกันในตอนต่อไป